โย่ซาวันนี้อยู่กับ GTA V กับเพื่อนใหม่วู้เพื่อนใหม่ส่งเสียงหน่อย วู
สวัส้ดีครับ สวัสดีครับพูดไทยไม่ชัดครับ
พูดไทยเมื่อช้าเขาเปิดเดนอเดนอครึ่งเมกาโฆษณาสักหน่อยนะครับ
ใช่ฮะ
ใช่ วันนี้เราไปทำอะไร
วันนี้เราจะไป ตีหม้อกันนะครับพี่
ไปแล้วครับ ตีหม้อ ตีหม้อ
<laughs> เนื่องจากผมเพิ่งเคยมาไทยครั้งแรกแล้วก็ต้องไปแวะสถานที่หลัก
อ๋อ อย่างนี้ต้องไปพัทยาใช่ไหม
พัทยา
ไปแบบไปกินข้าวห้องครัวไปไปห้องครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไปตีหม้อในห้องครัวเออกลางวันแสกๆเนี่ยนะ
ไปขัดหม้อ
เอางั้นเลย
อืม
ดูดิเขาเขาขับรถแบบชนมั่วแล้วเพราะแบบตื่นเต้นไง
เนี่ยแหละมาแล้ว <laughs>
จะแบบตีหม้อครั้งแรก ผมลงก่อนละทำไมต้องชวนผมมาที่นี่ผมไม่ชอบ
ตีหม้อ แน่ใจว่าพี่ไม่ชอบเรามากันตั้งแต่เช้าไม่มีคนเลย
เออ ดีแล้วครับเพื่อ private แต่ผมไม่เข้า private dance นะเดี๋ยว สิบแปดบวกไปหน่อยเอาแค่ตรงนี้พอฮะแจกตังค์สาวๆคนรวยไง
โยน
โยนได้สักสามล้านนี่โยนไปแล้วโอ้โหเซ็ง โยนได้ทีละดอน
ได้ข่าวว่าตังค์ไม่ค่อยเยอะนะพี่
<laughs> มีอยู่เจ็ดหมื่น
เดี๋ยวผมโยนตังค์รัวๆไงเนี่ย
ไหนอะไม่เห็นโยนเลย
เฮ้ยทำไมมันโยนไม่ติดอ่ะกดโยนอะไรนะพี่
<laughs> โอ้ไม่มีตังค์ <laughs> เฮ้ยจนจนละแอปเหรอ
เพิ่งมา
My hair's really blonde.
อ้าว
อะไรเนี่ย
เขาบอกกันนะบอกมึงไม่มีตังค์มึงอย่ามาเกาะ
หงุดหงิด
<laughs> โอ้อะไรอย่างงี้ private ไม่ได้เนี่ยไม่มีตังค์เนี่ยว่าไงจ้าน้องสาว
หาทีอย่างงี้มี
อ้าว
ตังค์ ชี้สะชี้ปุ๊บชี้นิ้วน้องชื่อวานิลานะพี่
วานิลา เน่เน่ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่วานิลาดิ อือหือ
<laughs>
อวบอึม
ผม
<laughs> วานิลาจ๋า
แก้ว
ไหนไหนไหนโอ้โหผมขอกินบ้างดิฮะผมจะได้เมาเมาหน่อย ขอหน่อยฮะ จะกินนมฮะเราไม่กิน อือหือ
หน้าตาดูขรึม ใส่แว่นดำเข้าผับ
เขาส่งตาส่งสายตาให้ผม
มองเห็นไหมพี่
ดูก็รู้แล้วเนี่ยเห็นไหมนะมองผมเห็นไหม เป็นคนหลงตัวเองอะ เซนอ้าวโดนเขาด่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไปเดินชนเขาอย่างนั้นแหละ
อะไร โอ้มันด่าแรงด้วย
Jesus โอ้ fuck เขาบอกว่าเขา want fuck อะครับ
ผมว่าไม่ใช่อะพี่
อันนี้คืออยู่ในผับต้องสีใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้
ทำไมดูผู้หญิงไม่ค่อยชอบผมเลย เฮ้ย
เอ้ยโห
ไอ้นี่แม่ง
อยู่ในผับต้องแดน
ไม่ได้เรื่องเลยคนนี้ดีกว่า ลงมาแล้วใช่ไหม
ไหนคนไหน
อึมกว่าคนนี้ ระยะดีด้วยไม่ไม่โวยวายพี่
ไม่โวยวายเขาชอบไง ชอบแบบสูสีแบบ ไม่ขัดรอย <laughs> เกี่ยวอะไรวะ คนละคนละความหมาย เฮ้ยกด e dance ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เปล่าเปล่าไม่ได้จะเข้า
ไปเลย
เฮ้ยทำเปล่า
เดี๋ยวผมเข้าไปแทน ไปกับพี่ก็ได้
เอาเอา
เฮ้ย
อย่าอย่าชนสาวผมสิครับนี่
โอ้โหไปด้วยกันเลยใช่ไหมเนี่ย
จะจะเข้าดีเหรอ ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งถ้าช้าไม่ดี
เดี๋ยวผม รออยู่ข้างนอก
<laughs>
ดูฟรีดูฟรี
โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวโดนเลทสิบแปดอะไม่ไหว จริงๆนะ
ข้างนอกนี่ก็ใกล้เลทสิบแปดแล้วพี่
เสร็จแล้วฮะ
ระหว่าง
เสร็จเร็ว
โอ้โหพี่ไวไวไปเปล่าพี่
เสร็จเร็วมาก
ยังไม่ทันเสียตังค์เลย
นี่ก็กินแต่เหล้านะฮะได้ข่าวเมื่อวานนี้เมากิ้งมา
คุ้มตังค์ แม่งไม่คืนตังค์ด้วย ไม่สนุกเลยไม่สนุกเลยแม่ง
โอ้โห โคตรเถื่อน
เมาแล้วเมา
เอ้าเฮ้ยมาฟันผมทำไม ไม่เอาเดี๋ยวเด็กนอก
เฮ้ยอย่ายิง
ครูครู
ผมว่าเราน่าจะไปซื้อเสื้อกันนะพี่
ซื้อเสื้อ ทำไมฮะ
เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวดีไหมพี่
ได้ครับ
ดูเราเหมือนทหารมาบุกเมืองยังไงก็ไม่รู้
เสร็จแล้วครับ อือหือโคตรหล่อบอกเลย
พี่มีแว่นเนี่ย พี่หลอด โอ้โห
นี่โคตรสลิม
ขาสวย
โอ้โหก็จะสั้นไปไหนนะ
อ่อนโชว์ขาอ่อนลายดอกด้วย
<laughs>
ที่อเมริกาเขาใส่กันแบบนี้พี่
จริงอะ วันไหนไปนี่ถ่ายรูปให้ดูนะฮะแต่งอย่างนี้นะครับนอ
ติดวะติดวะ
สามสองมามาขวาหน่อยมาขวาหน่อย
อึดอึด
เอ้ยเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายผิดผิดผิดซ้าย
ได้อะ
โอ้ยเกินเกินอยู่ข้างหลังหน่อยอยู่ข้างหลังหน่อย
ยากชิบหายเลย
เดินเดินไปข้างหลังหน่อย ไปข้างหลังผม
อึดอึด อ่ะ
คุณคุณเอาไข่มาสีผมด้วย <laughs> โอเคเก๊กหน้าเลยฮะ
ได้
สามสองหนึ่งโอ้โหผมนี่จิกกล้องมากฮะนี่แหละฮะ
โอ้โห
The Face Thailand
The best นี้
ผมมีอะไรจะให้ฮะ เนี่ย เอาเว้ยตายเลย
เอาตาย
โอ้ทำไมต่อยหน้าผมเงี้ยฮะโหดจุง เอาโหแทงผมอีกแล้ว เอาละเริ่มมั่วแล้ว เริ่มฆ่ากันเอง
ชายหาดกันไหม
ไปทำอะไรฮะ ดูสาวอีกแล้ว
เออ
จอมหื่นจริงๆเลย
มาที่นี่มันต้องดูสาว
ไหนไหนไหน คันไหนดีพวก
นี่บอบเบอร์บีไหมเนี่ยมันหลบชนพี่ด้วย
โอ้โห
โอ้โห ลงมานี่เลยลงมาเคลียร์ก่อน
เคลียร์ดิ
ลงมาเคลียร์ก่อน
โอ้ย ทำไมต้องชนกูทุกคันมันเป็นอะไรกัน
ไอ้ ไอ้
What do you want? What do you want? ไปฮะตำรวจมาแล้วฮะ
ไม่พี่เถื่อนนะ
แน่นอนฮะ
พี่นี่เราจะไปชายหาดนะพี่ไม่ได้ไปนอนคุก
ไปครับไปครับ
ไปไป
เอาขาครับ
เฮ้ย
เอา
คน
ลงไปทำอะไร
ตาย
อย่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดคุณตำรวจ
พี่ ไกล
ไปแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอารถใหม่มา
ขับตามผมมาเลยครับผม ชาตินี้เราจะไม่ตายฮะ
พี่ออกไปทางไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ มั่วมาก
เห็นเห็นรถตำรวจเต็มเลย
เอ้ยกูพลิกไปหน่อยแล้ว พลิกดิ เร็ว
ยังไงวะเนี่ย
เร็วเร็ว เอ้ยอยู่เลย
รอดไหมเนี่ย
ลาก่อนนะคุณตำรวจ ลงมาแล้วจ้า ดูสภาพรถ เป็นการหนีแบบทุลักทุเลมาก โอ้โหถ้าจะยางแตกสี่ยางอย่างงี้
มาขึ้นคันนี้ไหม
ก็ดีฮะ เร็วเลยฮะจังหวะนี้
พี่ขึ้นนี่ผมติดดาวด้วยเลยเนี่ย
เอ้ยอย่าชนกูดิ
อ่ะโดน
กูยังกำลังจะหนีอยู่ไอ้บักบักหำเอ้ย
โดนชน แม่งเลย
โอ้ยขึ้นลีลาเดี๋ยวตำรวจจับมันเนี่ยว่าจะขึ้น ไปเลยฮะ โคตรแย่ ชนเขา
ระวังนะครับเด็กๆขับมอเตอร์ไซค์
เราจะเจอแบบพี่คนนี้
ระวังเราสองคน นั่นแหละมอเตอร์ไซค์
โอ้ดู โอ้โห จะท้อง ทำไมคุณคริสขับรถอย่างนี้ล่ะครับ ผมว่าต้องได้ตายกันสักรอบก่อนเนี่ยดูแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะรอดได้นะครับตอนนี้
รอดพี่รอดรอด
เอาเลยฮะ เราต้องไปแอบครับ
หนีเข้าชายหาด ปึ๊บ
ต้องไปแอบครับไปเลยฮะยาวเลยฮะระวังตำรวจน้ำด้วยนะครับ
เฮ้ยรอดว่ะพี่
โอ้ชิวๆเห็นไหมเป็นเพราะฝีมือการขับของผมไงครับ <laughs> เอาดีเข้าตัวใช่ไหม
นี่เรียบร้อย
อ่าดีมากฮะโอ้โหลงชิวแล้วทีนี้ไหมครับเนี่ย
มันมีคนยืนครับเอ้ยมีขอทานด้วย พี่มีขอทานนอนอยู่
ไหน มันมานอนกับทรายอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ให้นอนกับทรายไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ เอาเอาผิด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  เขาไม่ให้นอนกับทราย
ขอทานวิ่ง วิ่งสิขอทานวิ่ง วิ่ง
วิ่งดีเอวิ่ง
โอ้ย
ขอทานนี่ไม่ไหวเลยเขาบอกแล้วว่า
พี่มีคนเห็นแล้วแล้วเดี๋ยวมันแจ้งตำรวจ
อย่า เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นพวกเดียวกัน
มีอะไรอีกไหม
รู้จักมนุษย์ท็อตแมนนะฮะ
Damn, I could use a nice cold Benedict beer now.
Fantastic Four
เฮ้ยพี่เดินระวังไฟ
บุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น
Fantastic Four ผมเป็นยอดมนุษย์คุณไม่รู้เหรอ
หนีหมดเลย
<laughs> กลัวอะไรกันวะ โอ้ไม่เคยเห็นยอดมนุษย์เหรอ
มันหนีหมดเลย ชี้ชี้
โอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายจะตายแล้ว
ชี้
เลือดนี่ เท่าฝาหอย
พี่มีขนมติดตัวปะ
ทำไมฮะ จะเล่นมุกอะไรฮะ
มันกินแล้วมันเพิ่มเลือดได้
โอ้โหนึกว่าจะเล่นมุก
มันกินแล้วมันเพิ่มเลือดได้
<laughs> เฮ้ยผมอยากอยากได้ยิน
ขอทาน
ลูกครึ่งเล่นมุกอะฮะ โอ้โหเผาฮอปเอาเผา
มุกแล้วครับเผาศพขอทาน
เผาตัวเองด้วย ไหนลองลองลองเล่นมุกเนี่ยฮะมุกมุกมุกคนนอกเล่นหน่อยฮะ
อ่า
สามสองหนึ่งฮะ
มุกคนนอก มุกอะไร สามสองหนึ่ง
<laughs>
โอ้โหพี่
คิดหนักอะ
ใช้เวลาประมวลผลนานมากเลยการที่เราจะเล่นมุกมุกมุกหนึ่งได้นี่สำหรับคนต่างประเทศนี่ยากมากเลยพี่ อืมไม่มีอะไรเลยตอนคืน เฮ้ยโดนมันต่อยว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยใจเย็น
ทำเพื่อนกูเหรอเฮ้ย
ใจเย็น
ทำเพื่อนกูเหรอเฮ้ย
ใจเย็น ใจเย็นตายแล้ว
ทำเพื่อนกูเหรอ
ใจเย็น
ทำเพื่อนกูเหรอไอ้นัทฮะ
พี่ พี่ใจเย็นพี่
ทำเพื่อนกูเหรอ
แค่นี้ปาระเบิดเลยเหรอ
ของขึ้นอย่าครับ ใครต่อยพวกผมเนี่ยเจอดี
โอ้โหพี่
กูเนี่ยจะเจอดีแล้วเนี่ยตำรวจมาแล้วเนี่ย
กิน กินเป๊ปซี่ก่อนแล้วกันเพิ่มเลือดก่อน
หลบก่อน หลบตำรวจแป๊บ เข้าห้องน้ำ เอ้ยไปแล้ว เอ้าแล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนวะทำไมไม่เห็น ทำไมเห็นอยู่เหมือนใกล้ๆอ๋อนี่ไง
นี่ไง <laughs> เนี่ยเต็มเลย
เย็ดทำไมตำรวจอู้งานไงครับ
ต่อยเลยไหมต่อยเลยไหม
เออเขาบอกว่าเขาห้ามอู้งานเนี่ยเขาแต่โบ
เฮ้ย
เขาแต่โบ
พี่ เฮ้ยพี่
เอาดิบูดิบูดิโป้งโป้ง
ไม่น่าจะรอดนานนะ <laughs> ชิบหายละดาวขึ้น
มาแล้วสามดาวแล้วไปแล้วตัวใครตัวมัน อย่ายิงกู
โอ้ยโดน พี่ระเบิดผมทำไม
ขึ้นเร็วเอาเหรอ โทษที
กำลังจะขับรถมาพาหนี
โอ้ ไฟไหม้ยาย
โอ้พี่ฆ่าผมเกิดอย่างไกลอ่ะ
รู้จัก Ghost Rider เปล่า Ghost Rider ตอนนี้ผมเป็น Ghost Rider อยากให้คุณเห็น
แป๊บนะ
Ghost Rider
มาช่วยแล้ว
โอ้โห ยางข่อยหายหมด
ยืนบวกอะ
โอ้โหโดนลูกซองเข้าไป เรียบร้อย
พี่ตายแล้วผมจะอยู่ไงเนี่ย
เฮ้ยสบาย
อยู่คนเดียวเนี่ย
สบายไปสบาย
ตายแล้ว มาเต็มเลย โอ้โหโดนลูกซองยิง
ไหนครับใครทำน้องผมครับผมช่วยครับ
ขึ้นบันไดมา ผมขับรถลงบันไดไปก็ได้ ยังไม่ได้ต่อใบขับขี่
ไปลุย
เดี๋ยวพาหนีตำรวจอีกรอบ นี่หมุนตัวก่อนทีนึง
หมุนตัวหมุนตัวในรถ เอา
กะลี
จน
กะลี
จนเขาพาขึ้นด้วยดิ ได้เป็นลับๆในดงหญ้า
เขาคงไม่ขึ้นมึงพี่ดาวดาวเราตามมาขนาดนี้
<laughs> อะไรฮะจะจอดชมวิวเหรอฮะ
อีกนิด ลงลง ลงไม่ได้
อะไรอะไรคุณตำรวจคุณตำรวจ วิ่งอะไรฮะคุณตำรวจฮะ What the fuck
ยังไงอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำไมไม่ล้างอะ
เออหลบอยู่นั้นแหละตำรวจไม่เห็น
จะมาแล้วพี่
ไปไหมน้อง
ไหมขึ้นไหม
ไม่ไปเหรอฮะน้องไม่ไปเหรอน้องบอกให้น้องไป
ไม่ไป ไม่ไป
น้องไป อ๋อชมพูรอดเหรอชมพู
นี่ตะกี้เราจะรอดจากตำรวจแล้ว ก่อคดีเพิ่ม
ว่าแต่รับน้อง ให้ผมขับใช่ไหมฮะเดี๋ยวรู้เลย ผมเนี่ย ได้ใบขับขี่ตั้งแต่อายุสามขวบ
สามขวบ
ชีวิตจริงยังไม่มีรถขับเลยฮะจังหวะนี้
เฮ้ยพี่ออกไปจ้าเอ๋ไหมเนี่ย
เออว่ะเอ้ยลบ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 ลืมลืมลืม
ข้างหลังจะมาแล้วออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเราแอบแอบแอบ ไม่มาหรอกมันไม่มาหรอกมันโง่ตำรวจอะ รู้เรื่องหรอก
พี่หลักฐานหลักฐานนี่เต็มเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เห็นปะ
เฮ้ยรอด
อะไร มาทำไม
โอ้ โห
โอ้โหแม่งโชคช่วยยิ่งหายเลยตำรวจเอ้ย เนี่ยเราเนียนไงเราเปลี่ยนรถ
ไหวไหมพี่
นะ
พี่ยังไม่ได้กินเหล้านะพี่พี่ยังไม่ได้กินเหล้านะ
นะ เมาเมา เมารถครับเป็นคนเมารถ ยังไม่ทันขึ้นเขาเลยเมาแล้ว ผมเป็นคนเมารถนะฮะแค่จับพวงมาลัยก็เมาแล้วฮะ
พี่พี่สองดาวเฉยเลยอะ
อ้าวอะไรอ่ะกูทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> พี่ทำอะไรเนี่ย
เออทำลายทรัพย์สินเหรอ
พี่ เปลี่ยนรถไหมพี่
เออ
รถนี่แม่งอะไรวะเนี่ย
รถนายกปะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ไม่เคยเข้ามาคืออย่างหนี นี่ไงเรารอดอยู่แล้วฮะอยู่ตรงนี้เราก็รอดแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลยอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ โย่